กาพย์สุรางคนางค์ยี่สิบแปด จากเรื่องกาพย์พระชัยสุริยา ทำนองเสนาะ ดังนี้ค่ะ วันนั้นจันทร มีดารากร เป็นบริวาร เห็นสิ้นดินฟ้า ในป่าท่าทาน มาลีคลีบาน ใบการอรชร เย็นช่ำน้ำฟ้า ชื่นชะพกา วายุพาขจร สารพันจันอิน รื่นกลิ่นเกสร แต้นต่อคอรอน ว่าว่อนเวียนระวัน จันทราคลาเคลื่อน กระเว้นไพรไก่เถื่อน เตือนเพื่อนค้านขัน ปู่เจ้าเขาเขิน กู้เกินหากัน สิ้นทุกผูกพัน คลื่นครันหวั่นไหว